ครับสวัสดีครับพบกับบ่าวภู ช่องบ่าวภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เนาะนะครับ อ่าอากาศนะครับสิบเก้าองศานะครับอากาศเย็นนะเย็นมากๆเลยเนาะนะครับพื้นที่ไหนที่อากาศเย็นหรือเปล่านะฮะโอ้ที่อุดรธานีนะอากาศเย็นแล้วก็ฝนตก ได้ยินเสียงฝนไหม อ่ะ เสียงฝนนะนะครับเราก็จะ ออกไป ให้ เอฟ ซี ได้รับชมบรรยากาศเนาะนะครับ ฝนตกทั้งหนาวแล้วก็สิบเก้าองศานะฮะดีนะ ที่หิมะไม่ตกนะ เอฟ ซี ก็วันนี้เนาะนะฮะก็เลิกงานมาประมาณ สามทุ่มแล้วแหละนะครับก็ ก็จะเปิดไอ้น้ำอุ่นอาบเนาะนะครับถ้าอาบน้ำเย็นไม่ได้นะครับ อ่ะ หนาวสิบเก้าองศานะฮะ ฝนตกนะฮะเปียกหมดแล้วเนี่ยออกไปข้างนอกหนาวเย็นมากเลยนะ เปิดประตูกัน ตกแรงด้วยนะ ว้าว หนาว <laughs> อ่านะฮะ ก็ฟังเสียงฝนไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ยืน รับความหนาวท้าความหนาวท้าทายความหนาวนะฮะ ตึ๊ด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  แต่ว่า ร้านหมูกระทะนะฮะไม่มีคนเลยเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็หนาวด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีใครออกมา นอกบ้านเนาะนะครับก็อยู่ในบ้านมันจะอุ่นใช่ไหมล่ะครับ เอฟ ซี อืม แต่ว่าอ่ะประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวเข้าไปข้างในห้องดีกว่าเพราะว่าอากาศเย็นเย็นนะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวใส่อะไรเลยนะครับเข้าไป หนาว สภาพห้อง เดี๋ยวให้ดู ว่าสิบเก้าองศาจริงหรือเปล่านะฮะ อืม นี่นะครับ เฮ้ยสิบเก้าองศานะครับโอ้โหหนาวจับใจเลยนะฮะ นี่นะฮะห้องที่ห้องเราก็มี เครื่องครัวเนาะนะฮะขาดไม่ได้นะฮะผมชอบทำอาหารอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็จะมี ถ้วยชามนะฮะหม้อหุงข้าวอะไรแบบนี้นะครับอะไรอันนี้ นี่พริกป่นเนาะนะฮะครกกับสากก็มีเรา ขาดไม่ได้เนาะคนเคยทำอาหารยังไงมันก็ ชอบทำนะฮะทำเอง แต่ก็มีครกสากหม้อช้อนอ่า น้ำตาลนะนี่กระสอบข้าวนะ เอฟ ซี อ่าข้าวสวยนะครับผมก็เอามาไว้ที่ห้องนะฮะ บอกเลยว่าหนาวมากนะครับ อืม ก็ ยังแบบว่ารีวิวเนาะในห้อง อีกนะครับยังไม่ทั่วถึงใช่ไหมนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำนี่นะครับ โอ้นี่นะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับฝักบัวแล้วก็ต้องอาบน้ำ ถ้าอาบอันน้ำเย็นตอนนี้นะครับมันเย็นมาก สิบเก้าองศาเนาะ เอาเราเนี่ย ก็ไปดูด้านหลังห้องนะฮะ เปิดไฟนิดอ่า ก็จะมีเครื่องซักผ้าเนาะนะฮะแล้วก็มันก็จะ ติดถนนนะครับ เอฟ ซี ติดถนนแล้วก็ อ่าไม่มีรั้วกั้นไม่มีอะไรเลยนะฮะด้านนี้ก็ เอ่อ เป็นรั้วนี้ก็เปิดสามารถเปิดปิดออกเข้ามาได้เนาะนะฮะค่อนข้างที่จะ อันตรายนิดนึงนะครับแล้วก็ นี่นะครับ มันมัก เจ้าตัวปัญหานะฮะมันน่าจะมีหนูอยู่เนาะนะฮะหนูวิ่งไปวิ่งมา แต่ว่าออกมาข้างนอกหนาวหนาวนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะ เก้าองศานะฮะก็เป็นยังไงบ้างก็มีราวตากผ้าเนี่ย เอฟ ซี ก็เห็นแล้วแหละนะเนี่ย แต่ว่า อันนี้เลย เครื่องซักผ้ามันก็จะ พันด้วยผ้าเทปใสผ้าเทปเหลืองเนาะฮะ ไอสายไฟมันขาดนะฮะก็ต้องเอาใช้ผ้าเทปเหลืองเนี่ยติด ไว้ก่อนโอ้ยังไม่ได้ไปซ่อมนะฮะ ผมว่าห้องใน ห้องก่อนมันหนาวนะฮะหนาวมาก นี่นะครับผม พรุ่งนี้ผมก็หยุดแล้วเนาะนะฮะ เอฟ ซี หนาวมาก หนาวมานะครับ ห้องก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะฮะ อืม มีตู้เย็นนะนะฮะ มีเครื่องซักผ้านะฮะ มีเครื่องอาบน้ำอุ่นนะฮะ อ่า นะครับ คือการเขาเรียกว่าอะไร การใช้ชีวิตประจำวันหรือการพนอนพักผ่อนหรืออะไรต่างๆนะ ทุกอย่างมันครบแล้วเนาะนะฮะ ครบเครื่องแล้วนะฮะ มัน อ่ะ เสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี้ยก็ออกไปซักผ้าได้นะครับ แล้วก็มีที่ตากเนาะ อ่ะ มี มีเครื่อง มีตู้เย็นอย่างเงี้ย เออ อยากกินน้ำร้อน เออ อยากกินน้ำเย็นก็สามารถแช่ได้ แช่อาหารได้เนาะนะฮะ เพราะว่ามันมีครบเครื่องครัวก็มีครบนะฮะ เอฟ ซี นะครับ คือไม่ขัดสนนะครับ นะประหยัด พอเราอ่ะอยากทำกินนะครับ พอผมอยากทำกับข้าวนะครับ สามารถทำได้นะฮะ เอฟ ซี มันก็จะประหยัดงบลงไปอีก ประหยัดเงินลงไปอีกเนาะนะครับผมอ่ะแต่ที่สุดเลิกล้ำนะฮะ ห้องแอร์นะฮะ ถึงฤดูร้อนนะครับ มันจะร้อนขนาดไหนนะฮะ ก็มีห้องแอร์เนาะนะครับ ในมันมีพัดลมด้วยนะนะฮะ อยากประหยัดไฟมากมายนะฮะ ก็มีพัดลมตัวนี้แทนนะฮะ เอฟ ซี อ่ะ อืม เป็นยังไงบ้างนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็ อ่า วันนี้เนาะนะครับ ก็มาพยากรณ์อากาศนะฮะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันว่า สิบเก้า องศานะครับ สิบเก้า องศานะ แล้วก็หนาวด้วยนะครับ ตอนเช้านี่บอกได้เลยว่า ตอนเช้าบอกเลยว่า ต้องใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ผ้าปิดปากนี้ไปนะนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ อืม ใส่หมวกกันน็อก ถือว่าหนาวสุดๆนะนะครับ หนาวนะฮะ เพราะว่า แต่ว่าคิดว่านะ ถ้าหน้าฝนแหละจะทำยังไงนะฮะ ก็ต้องใส่เสื้อกันฝนใช่ไหมนะครับ เราก็ ก็ต้องเตรียมพร้อมแต่ละฤดูเนาะ คือฤดูนะฮะ คือช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเนาะวันสองวันนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีจิตใจนะลงคลิปเพราะว่าเอองาน งานที่ที่ทำเนี่ยนะครับ มันติดขัดนะฮะ แล้วก็ต้องคอยแก้ไขเรื่อยๆนะฮะ แก้ไขเกี่ยวกับการทำงานนะครับ เราวันนี้ วันนี้ผมไม่ได้หยุดนะนะครับ ปกติจะวันหยุดวันพฤหัสใช่ไหมอ่ะหยุดพรุ่งนี้นะฮะ เอฟ ซี เราก็จะผมก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับผม <coughs> อ่ะสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นคลิปนี้ก็มาทักทายแล้วก็รายงานพยากรณ์อากาศเนาะนะฮะที่อุดรธานีตรงที่ผมอยู่แล้วก็รีวิวห้องนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ เครื่องใช้อะไรต่างๆ ครบเซตนะพร้อมนะครับ เอฟ ซี นะฮะอืมเนาะอ่ะก็ฤดูหนาวแล้วเนาะนะฮะอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกมาแซงเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยเนาะนะครับบ๊ายบายบุ้ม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 ขอให้อาบน้ำกันด้วยนะนะครับสิบเก้าองศานะครับอืมบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายไม่ลงสักทีนะแล้วก็จริงๆครับมันหน้าผมอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทำงานตากแดดตากลมตากฝนนะครับเออทำงานตากแดดนะครับก็ซื้อครีมมาทาอะไรอยู่นะฮะอ่ะบ๊ายบายจริงๆนะครับขอบคุณครับ